ครับ สวัสดีครับ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวง ครับผมวันนี้ก็จะมี ในเรื่องของผึ้งโพรงนะครับผึ้งโพรงป่า ที่ผม ไปทำการตั้งล่อ แล้วก็ผึ้งก็เข้ามาอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ผม ริเริ่มที่อยากจะทำตอนนี้ก็เริ่มทำไปในบางส่วนแล้วครับ ก็วันนี้ก็จะมา ให้ทุกท่าน ได้ชมนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น กล่องผึ้งโพรงที่ผมทำขึ้นมานะครับ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ใช้วัสดุ ที่หาทั่วไปนะครับ ก็คือ ตัวแผ่นข้างล่างนี่ก็คือแผ่นฟองน้ำนะครับ แล้วก็ ด้านข้างอีก ข้างโน้นนะครับ ก็เป็นแผ่นฟองน้ำเหมือนกัน ตัวด้านข้างนี่ก็จะเป็นไม้อัดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไม้อัดนะครับ ความกว้างก็ประมาณ30 กว้าง 30 สูง 30 แล้วก็ยาว 50 นะครับ สำหรับกล่องล่อผึ้งนะครับที่ผมทำก็ด้านบน เราก็จะเน้นในเรื่องของเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็ขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ถ้ามีแนวต่อก็คือ ถ้าเป็นไม้2แผ่นเนี่ยเราก็ปิดด้านบนไม่ให้แสงลอดเข้าได้นะครับ ตัวนี้กล่องนี้ก็เข้าเมื่อวันที่ 20 นะครับ 12 เดือน 12 64 นะครับ ก็วันนี้วันที่ 26 นะครับ ก็ได้ 6 วัน กล่องนี้ผมก็ไปตั้งล่อที่ บ้านของเพื่อนนะครับ บ้านของเพื่อน อีกหมู่บ้านหนึ่งก็คือ ในเรื่องของผึ้ง <coughs> ก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมพอดี ผมได้ไปเอาผึ้งออกจากลำโพง ให้เขานะครับ ออกจากลำโพงก็คือผึ้งมันอาศัยอยู่ที่ลำโพง ก็ไปเอาผึ้งออกให้เขา แล้วก็ผมก็เอา กล่องตัวเนี้ย ไปวางล่อแทนนะครับ ก็คือถ้า ที่สถานที่ใดนะครับ บริเวณไหนที่มีผึ้งโพรงอาศัยอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการตั้งล่อที่ ง่ายนะครับผึ้งเปอร์เซ็นต์การเข้าของผึ้งก็จะมากนะครับ ก็ผึ้งเขาก็จะกลับมาทำรังที่เดิมนะครับ โดยธรรมชาติของเขาก็คือในเรื่องของความปลอดภัยเขาก็คิดว่า <coughs> ความปลอดภัยที่ไม่มีศัตรูไม่มีอะไรมา รบกวนเขานะครับ ก็เขาได้สร้างรังแล้วก็ เขาพวกนี้ก็ธรรมชาติก็ จะกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ตัวนี้เป็นผึ้งโพรงนะครับ อีกรังหนึ่งที่ตั้งล่อก็รังนี้ก็เป็นรังเดิมนะครับรังเดิมรัง ที่ผมลงคลิปครั้งก่อนนะครับ ขยันมากครับตอนนี้ก็คือดูลักษณะว่า เนี่ยครับ รังจะ แผ่นรังจะหย่อนถึงพื้น ไอตัวกระถางแล้วนะครับน่าจะเกือบเต็มนะครับนะครับขยันมากครับ นะครับเห็นรังอยู่ครับเนี่ยรูอยู่ข้างล่างนะครับก็อันนี้กระถางครับแสดงว่ารังเขา เกือบเต็มแล้วครับหย่อนมาถึงใต้กระถางแล้วครับ ก็ตัวนี้ก็ได้ประมาณ3 เดือนถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้รังเขาเริ่มเต็มเดี๋ยวเขาก็จะมี ลูกนะครับตัวลูกตัวอ่อนแล้วก็ทำการ แยกรังออกไปนะครับโดยการที่เขาจะสร้างนางพญาขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ให้นางพญาตัวใหม่ ก็จะอยู่รังเดิมรังนี้นะครับแล้วก็นางพญาตัวเก่าเขาก็พา ผึ้งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ย้ายไป หารังใหม่สร้างครอบครัวใหม่นะครับเป็นพฤติกรรมการย้ายรังการแยกรังนะครับการแยกรังของเขาเขาก็ไปสร้าง ครอบครัวใหม่ ก็อันนี้ก็เป็นกล่องที่ผมตั้งล่อไว้ครับเตรียมล่อไว้เมื่อเวลาเขาแยก ฝูงแยกรังออกมาครับตัวนี้ก็จะทำด้วยไม้ฝาเชอร่านะครับหน้า6นะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับก็เป็นเชอร่า ด้านข้างทั้งสองข้างก็เป็นเชอร่านะครับส่วนด้านหน้าก็ผมจะใช้ไม้เนื้อแข็งนะครับและด้านบนจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้เนื้อแข็งครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้3แผ่นครับแต่ด้านบนผมปิด ด้วยไม้แผ่นบางอีกทีครับเพื่อไม่ให้แสงลอด ด้านหน้าเราก็ทาไข่ล่อไว้นะครับ ไข่ล่อตัวไข่ล่อนี่เราก็จะทาด้านหน้านะครับบริเวณทางเข้าแล้วก็ด้านในนะครับด้านในบริเวณทางเข้าแล้วก็ ด้านบนนะครับด้านบน นะครับบริเวณที่เขาจะต้องทำรังนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ทำมาจาก ไม้ฝาเชอร่าผสมไม้เนื้อแข็งนะครับ ก็ความกว้างที่ผมทำก็คือ สูง30กว้าง30ยาว50นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องผึ้งโพรง ต้นทุนของผมตอนนี้ก็คือ70 บาทนะครับก็คือราคาของแผ่นไม้เชอร่านะครับ1แผ่น70 บาทครับแล้วก็ เราก็จะได้1ลังพอดีแต่ก็ต้องมีไม้เนื้อแข็งมาผสมนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมตั้งรอไว้นะครับอันนี้ก็เป็นกระถางนะครับ ก็เวลาเขาแยกรังเขาจะได้ไม่ไปหา รังที่อื่นนะครับเรามีรังล่อไว้เขาใกล้ๆเขาก็ จะหาได้ง่ายแล้วก็ มาอยู่กับเราเยอะๆนะครับครับผมวันนี้ก็ มาคุยเรื่องมาแชร์ ในเรื่องของผึ้งโพรงนะครับ ก็จะ มาให้ท่านได้ รับชมเรื่อยๆนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันใครมี ข้อแนะนำต่างๆนะครับแนะนำเข้ามาได้ก็การเลี้ยงผึ้งโพรงมันผมดูแล้วค่าใช้จ่ายเรา ค่อนข้างที่จะไม่มีนะครับ ต้นทุน เราไม่ค่อยมีต้นทุนนะครับเราก็ใช้พวก วัสดุอุปกรณ์ที่เรามี มาทำนะครับ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งโพรงมันก็ เป็นอะไรที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือหนึ่ง ประชากรเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาก็แยกรังเราก็มีจำนวนรังจำนวนประชากรผึ้งต่อรังก็เพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของ การเพิ่ม ปริมาณในเรื่องของรายได้นะครับรายได้สมมุติว่าเรามี5กล่องเรามี5รังครับเราได้น้ำผึ้ง ต่อรังละ 4ขวดอย่างต่ำหรือ3ขวดอย่างต่ำ ก็ตีขวดละ300นะครับ3 3 9ก็ได้ประมาณ 1,000 ครับต่อกล่อง ก็คิดดูว่าถ้าเรามี10มี20มี30อย่างเงี้ยเราก็มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับ ประชากรของเขาก็เหมือนกันประชากรของเขาจาก1ก็เป็น2เป็น4ก็คือเขาจะแยกรังสร้างประชากรสร้างครอบครัวใหม่ของเขาไปเรื่อยๆครับก็มีแต่เพิ่ม แล้วก็ในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรเรานะครับ ไอตัวผึ้งก็เป็นตัวที่ช่วยผสมเกสรนะครับ ทำให้ พวกผลไม้พวกพืชผักต่างๆของเรา มีการ เพิ่มในเรื่องของผลผลิตนะครับเพิ่มในเรื่องของผลผลิต มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการติด ผลก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น รายได้ที่เราจะ ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็นี่แหละคือโครงการเลี้ยงผึ้งที่ผมลองทำดู ก็ดูแล้วมันไม่มีอะไรที่จะมี ทำให้เราลดลงนะครับมีแต่เพิ่มอีกอย่างหนึ่ง เราไม่ต้องไปดูแลเขามากมายนะครับไม่ต้องไปหาอาหารไม่ต้องหาน้ำหาอะไรให้เขาเขาหาเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องโรคภัยต่างๆก็ไม่มีนะครับพวกผึ้งไม่เหมือนพวกไก่เราเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ก็มีพวกโรคภัยต่างๆตัวผึ้งนี่ไม่มีนะครับ ครับก็เป็นโครงการดีๆที่ผมริเริ่มทำนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันครับแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปดีๆ ก็จะมาลงให้ทุกท่านได้ชมได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับใครที่อยากทำก็ช่วงนี้ก็เป็นผึ้ง โพรงไทยเนี่ยจะเริ่มทำการอพยพ แล้วก็เริ่มทำการแยกรังนะครับก็ทำกล่องล่อ ทิ้งไว้นะครับทำกล่องล่อทิ้งไว้ตามบริเวณใต้ต้นไม้ ที่มีร่มเงาตามบริเวณข้างบ้าน ตามบริเวณ กระต๊อบ อะไรประมาณนี้นะครับ เขาที่เขาชอบมา หารังผึ้งสำรวจก็จะมาหารังก็บริเวณประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ ฤดูหนาวศัตรูต่างๆก็ไม่ค่อยมีนะครับ พวกมดดำ พวก จิ้งมดดำต่อนะครับ ก็ไม่ค่อยมีไอ้พวกมดดำนี่มันตอนนี้มันช่วงฤดูหนาวมันก็จะไป อยู่ในรูในโพรงลึกๆนะครับ มันก็ไม่ค่อยมารบกวน ตัวผึ้งของเราที่เราเลี้ยงที่เราตั้งกล่องล่อไว้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องมดในช่วงนี้นะครับ ครับผมถ้าใครสนใจก็ทำกล่อง ทำการตั้งล่อไว้นะครับ <coughs> เราก็จะได้มี ผึ้งเลี้ยงไว้ผสมเกสรเราก็จะมี น้ำหวาน บริสุทธิ์ ได้บริโภคหรือได้จำหน่ายกันนะครับ ครับผมก็ลองดูนะครับ สนใจก็ลองทำดูความกว้างของกล่องนะครับ 30 สูง 30 ยาว 50 อันนี้ก็คือ ขนาดที่ ผมได้เรียนรู้จากที่ต่างๆมาก็คือขนาดที่เหมาะสมที่เขาจะ พึงพอใจในการที่จะตัดสินใจสร้างรังนะครับ โอเค วันนี้ก็มาฝาก ในเรื่องของผึ้งโพรงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมี อัปเดตหรือมีเรื่องต่างๆในเรื่องของการเกษตร หรือแม้กระทั่งเรื่องของผึ้งโพรงเอง เดี๋ยวผมก็จะ มานำมาลงแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้ ใครมีเรื่อง ปัญหาสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ใครมี ข้อที่จะแนะนำให้คำปรึกษาก็ยินดีรับฟังนะครับ โอเคครับ วันนี้ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวง สวัสดีครับ